ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆ FC นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 491 พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะ ดูแล้วสนใจถ้าพระที่ผมลงวันนี้นะ โทรปิดผมได้เลยนะที่ 091 382 5357 นะครับผม วันนี้มีพระมาหลากหลายให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันนะครับผม เราก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผมพระทุกองค์พี่ๆต้องดูเอาเองนะครับผม พระผมเหมาบ้านๆมานะครับผมเข้ามาเลือกมาชมกันก่อนนะครับผมองค์ที่หนึ่งนี่เริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งเลยนะ องค์ที่หนึ่งนี่ผมได้อันนี้มาครับผม องค์ที่หนึ่งผมได้ปืนแตกแจกกรรมการมาครับผมนี่ปืนแตกแจกกรรมการนะอันนี้มีอู่นะครับผมมีอู่แบบนี้นะครับผมมีอู่แบบนี้นี่นะสวยๆเลยนะอันนี้เป็นพระสภาพ เดิมๆนะครับผมนี่เป็นสภาพเดิมๆแบบนี้นะนี่นะ นี่นะดูนะโอ้โหสวยๆจัดๆเลยนะครับผมนี่ สวยๆเดิมๆนี่ได้มาใหม่ๆบ้านๆเลยครับผมนี่มาใหม่ๆบ้านๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเปิดไว้400นะ อันนี้เปิดบินที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมนี่เป็นพระ ปืนแตกครับผมแจกกรรมการนะผมต่อไปองค์ที่สององค์ที่สองนี่ผมได้เหรียญหลวงปู่ทวดมานะครับผม ไอ้ไม่ใช่เหรียญนะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้เขาเรียกรุ่นเบตงครับผมนี่อันนี้เป็นเบตงนะครับผมเป็นเบตงนะเลข4423นะครับผมเลขตอกเลข423นะครับผมแบบนี้นะนี่ตอก423แบบนี้นะนี่นะนี่นะนี่แบบนี้นี่ดูในร่องนะในร่องมันจะมีเส้นเสี้ยนมีเนี่ยในร่องมันจะมีเสี้ยนนะเห็นเลขตึงเลข3นี่จะเห็นชัดเจนเลยนะเลข2ก็เห็นชัดนะ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่500 บาทนะครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเบตงนะครับผมเป็นเบตงนะแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ออกปีไหนนะดูเอาครับผมนี่ใครชอบปิดไปครับผมใครดูเป็นปิดไปเบตงนี้เอา500นะครับผมต่อไปองค์ที่สามองค์ที่สามนี่เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เอครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับผมเป็นทองแดงเถื่อนนะแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจก็ปิดได้เลยนะครับผมนี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้สวยๆจัดๆเลยนะนี่นะอันนี้เป็นทองแดงเถื่อนนะครับผมเป็นทองแดงเถื่อนแบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่สวยๆแบบนี้เอาที่500ครับผมเปิดไว้500 บาทนะครับผมอันนี้เปิดไว้500นะ ต่อไปองค์ที่สี่องค์ที่สี่นี่เอาท่ากระดานสักองค์นะครับท่ากระดานสวยๆแบบนี้นะ ท่ากระดานสวยๆนี่ไปดูนะดูเกรดนะเกรดเขาสวยมากเลยนะ นี่นะผมส่องให้ดูเนื้อก่อนนะนี่เป็นสนิมแดงนะครับผมเป็นสนิมแดง นี่สนิมแดงแตกเป็นลายมุ้งเลยนะนี่ดูนะ แตกเป็นลายมุ้งแบบนี้เลยนะนี่เป็นรากผักชีเป็นนี่ยิบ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 แบบนี้เลยนะ นี่แตกแบบนี้เลยนี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ นี่นะการแตกการอะไรมันจะวิ่ง ไปทั่วเลยครับนี่การแตกอันนี้เป็น ไม่ใช่สำริดนะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับผมทองแดงเถื่อนนะ องค์นี้ผมเอาที่500ครับผมเปิดไว้500นะครับผมเปิดไว้500 บาทนะครับผมองค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้าองค์ที่ห้านี่ผมได้สิงห์มาตัวหนึ่งครับผมสิงห์นี่เป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับผมอันนี้เป็นสิงห์สามขวัญนะครับผมเป็นสิงห์สามขวัญนะตัวใหญ่อยู่นะครับผม ตัวใหญ่อยู่นะนี่ผมเทียบกับอะไรดีเนาะให้ไม่ได้รู้ว่า ตัวใหญ่อยู่นะครับผมตัวใหญ่อยู่นะ นี่ใหญ่กว่าเหรียญบาทเยอะนะนี่นะนี่ ใหญ่กว่าเหรียญบาทเยอะนะครับผมนี่ใหญ่กว่าเหรียญบาทเยอะนะนี่นะ ใหญ่กว่าเหรียญบาทเยอะนะครับผมอันนี้เป็นงาแท้อันนี้เป็นงอแท้นะครับผมนี่ประกันงอครับผมงอแท้แน่นอนครับผมนี่แบบนี้นี่เป็นสามขวัญนะนี่พระเดิมนะครับผมนี่สามขวัญของพระเดิมแบบนี้นะนี่ยกขาไปกบเหยื่อครับผม อันนี้เป็นสิงยกขานะครับผมนี่เก่าๆช้ำๆแบบนี้เลยนะนี่เก่าๆช้ำๆแบบนี้ ตัวนี้ผมเอาที่ 1,000 บาทครับผมเปิดไว้ 1,000 บาทนะอันนี้สิงสวยนะสิงงาแท้นะ งอแท้นะเอาที่ 1,000 ครับผมต่อไปองค์ที่6องค์ที่6นี่ผมได้พระอันนี้มาเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อเมฆข้างในน่าจะเป็นเมฆสิทธิ์นะครับผมเป็น น่าจะเป็นปิดตาเมฆสิทธิ์หรือเป็นปิดตาเนื้อสำริดนะนี่นะโผล่มาแบบนี้เลย อันนี้เขาแบบว่าเขาถักแล้วมันขาดนะครับผมนี่มันขาดโผล่มาแบบนี้ นี่มันขาดโผล่มาแบบนี้ ถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่นะถักเชือกเก่าๆแบบนี้อันนี้เป็นพระปิดตานะครับผมเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนี่ องค์นี้เก่าๆแบบนี้เลยนะองค์นี้เก่าๆแบบนี้องค์นี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันในพระปิดตาเนื้อสำริดนะนี่ดูสำริดนี่แบบนี้เอาที่500นะครับผมองค์ที่6นะต่อไปองค์ที่7องค์ที่7ครับผมองค์ที่7เป็นอันนี้ครับผมองค์ที่7นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นเหรียญขาวๆเหรียญเงินแบบนี้นี่ขาวๆแบบนี้เงินแบบนี้ ดูเอานะว่าเป็นเหรียญเป็นเงินหรือเป็นปากกาหรือเป็นอะไรดูเอานะครับผมนี่ผมส่องให้ดูก่อนนะ นี่ดูเอาเลยนะนี่นะนี่ดูเอาเลยครับผมพิจารณาได้เลยนี่พิจารณาเลยสังติคมๆเลยนี่สังติคมๆแบบนี้ นี่ปี 2518 นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมเหรียญรูปไข่แบบนี้ผมเอาที่500นะครับผมเหรียญนี้เอา500นะ เปิดไว้500 บาทนะองค์ที่7นะครับผมต่อไปองค์ที่8องค์ที่8นี่เอาเป็นอันนี้ครับผมองค์ที่8เอาเป็นอันนี้ องค์ที่8นี่เป็นหลวงพ่อเงินครับผมเป็นหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมอันนี้แก่ทองนะครับผมแก่ทองแบบนี้นะนี่นะอันนี้มวลสารนี่ทองเยอะนะครับผมทองเยอะนะแบบนี้นะองค์นี้ผมเอา500นะครับผมแก่ทองเป็นพิมพ์นิยมครับผมเป็นพิมพ์นิยมแบบนี้ นี่แบบนี้นะนี่หล่อไม่ค่อยสวยแต่ว่าพระสวยนะครับผมนี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้ครับผมองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเปิดไว้500นะ ต่อไปองค์ที่9องค์ที่9เนี่ยเอาเป็นปืนแตกเสียนโตดีกว่านี่ นี่เป็นพระปืนแตกเสียนโตนะครับผมนี่เป็นปืนแตกเสียนโตนะ นี่เดิมๆเลยนะนี่ได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยนะเดิมๆแบบนี้นะนี่นะ นี่แบบนี้นี่โอ้โหสวยๆจัดๆเลยนะครับผม โอ้โหนี่สวยจริงครับผมนี่อันนี้เดิมๆครับผมพระเดิมๆเลยนี่พระเดิมๆแบบนี้เลย องค์นี้ผมเอาเบาๆแล้วกันองค์นี้ผมเอา400ครับผมเปิดไว้400นะ เปิดไว้400นะองค์ที่9ต่อไปองค์ที่10องค์ที่10นี่เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทวดไม่ใช่ขอโทษทีเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงครับผมหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะ นี่เป็นฐานสูงนะครับผมหลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับผมนี่แบบนี้ นี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ สวยๆแบบนี้เลยนี่โอ้โหดูจานนะครับผม แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมขอ500นะองค์นี้เป็นเนื้อเก่านะครับผมเก่านะองค์นี้เอา500ครับผมต่อไปองค์ที่11องค์ที่11นี่เป็นพระปิดตาแบบนี้ ปิดตาชีโบหรืออะไรนี่เนี่ยเขาเรียกกันนะวัดทายานะครับผมนี่เป็นเนื้อตะกั่วจะตะกั่วจะเป็นชิ้นๆแบบนี้จะตะกั่วก็ไม่ตะกั่วจะชิ้นก็ไม่ชิ้นนะครับนี่แบบนี้ เนี่ยเป็นเนื้อแบบนี้เป็นเหมือนแร่แร่อะไรสักอย่างนี่นะมั้งเนี่ยแบบนี้เนี่ย องค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมไม่รู้เนื้ออะไรนะเอา400ครับผมแต่สวยอยู่นี่คมๆลึกๆเอา400ครับผมองค์นี้องค์ที่11นะต่อไปองค์ที่12องค์ที่12เอาเป็นอันนี้เป็นพระสมเด็จกันแล้วกันสมเด็จอันนี้เป็นสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์อะไรเกศบัวตูมหรือเปล่า น่าจะเป็นเกศบัวตูมนะนี่เกศบัวตูมนะครับผมนี่ อันนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะมีหูนะครับผมหรือเป็นพิมพ์สังกติหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเกศบัวตูมนี่แบบนี้ดูเนื้อนะดูเนื้อก่อน นี่ดูเนื้อพระก่อนนะครับผมนี่เดิมๆนะเนี่ยใครชอบเนื้อแบบนี้ปิดได้เลยนะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะใครชอบเนื้อเก่าๆแบบนี้ปิดได้เลยนะนี่นะ นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่500 บาทนะครับผมเปิดไว้500นะองค์นี้องค์ที่12ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13นี่ก็สวยแห้งแกกเลย อันนี้เป็นพระสมเด็จครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่ครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมนี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็สวยนะแห้งๆเลยนะ แห้งๆเลยนะมีคราบนี่มีคราบหน่อยๆนะครับผมนี่คราบเหมือนคราบน้ำหมากน้ำอะไรนะเลอะๆหน่อยนะนี่แบบนี้แต่ถ้าล้างออกนะค่อยล้างเป็นออกเลย นี่หลังเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยแห้งๆเลยนะนี่แห้งๆแบบนี้องค์นี้ผมเอาที่500เหมือนกันนะผม องค์ที่13นี่เอา500เหมือนกันนะนี่นะนี่เอา500ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ก่อนนะนี่นะแบบนี้นะนี่เอาที่500ครับผมองค์ที่13ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14นี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะ บางขุนพรหมนะครับผมดูเป็นบางขุนพรหมกุใหม่นะครับผมแบบนี้ นี่องค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเปิดไว้400นะ องค์นี้เปิดไว้400 บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่14นะเอา400ครับผม นี่องค์ที่14เอา400 บาทนะครับผมเอา400นี่แบบนี้ นี่แบบนี้ครับผมเอา400 บาทนะ ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15นี่ผมได้เขาควายเผือกครับผมว่าเป็นเขาควายเผือกหรือเขากระทิงนี่แหละครับผม แต่เสี้ยนๆแบบนี้น่าจะเป็นเขากระทิงหรือเปล่าแบบนี้หรือเขาควายเผือกนี่แหละครับผมแต่เก่ามากเลยนะนี่แกเป็นหนุมานนะครับผมนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะหรือเป็นหน่อแรด <laughs> อันนี้สันนิษฐานไปทั่วเลยผมไม่รู้อะไรนะน่าจะเป็นเขาควายเผือกหรือเปล่าแบบเนี้ย อันนี้เป็นนี่ หนุมานเป็นหนุมานนะ หนุมานขี่คอเสืออยู่นะครับผมขี่คอเสือแบบนี้นะ หนุมานขี่อีกตัวนึงหนุมานเหมือนกันหนุมานขี่หนุมานนะครับผมนี่ องค์นี้ผมเอาที่8 บาท800 บาทครับผมเอาที่800 บาทนะต่อไปองค์ที่16องค์ที่16นี่ได้หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมระฆังโบราณมาครับผม รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับผมนี่เป็นรุ่นระฆังครับผมระฆังใหญ่ ระฆังหลวงพ่อพรหมนะครับผมระฆังหลวงพ่อพรหมนะแบบนี้นะเก่าๆเลยนะนี่ดูหน้าหลวงพ่อพรหมนี่เก่าๆนะ เก่าๆแบบนี้นะครับผมนี่เก่าๆแบบนี้นี่นะนี่ใครดูชอบปิดไปนะครับผมหล่อโบราณนะครับผมเป็นหล่อโบราณนะหล่ออย่างกระจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้นี่องค์นี้ผมเอาไม่แพงครับผมองค์นี้ไม่แพงองค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเปิดไว้400นะองค์ที่16ต่อไปองค์ที่17องค์ที่17นี่เป็นพระ หลวงพ่อกันนะครับผมหลวงพ่อกันหลวงพ่อกันเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้นะ ผมไม่รู้เนื้ออะไรนะครับผมไม่รู้เนื้ออะไรเนื้อขาวๆแบบนี้ครับผมนี่ไม่รู้เนื้ออะไร นี่ขาวๆนี่มีเส้นนี่นะขอมุมขอเบ็ดขึ้นนะครับผมมีเส้นแตกเส้นเกินอะไรนี่นะนี่ดูหน้าแบบนี้ อันนี้พระบ้านๆนะผมไม่รู้เนื้ออะไรครับผมพระบ้านๆแบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่500ครับผมองค์ที่17ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18นี่ได้หลวงพ่อทวดองค์นี้มาสวยมากเลยนี่อันนี้เขาเลี่ยมเก่าโบราณไว้นะอันนี้เก่านานจัดแล้วนะเขาเลี่ยมนานจัดแล้ว อันนี้จนก็กรอบเป็นสีนี้ไปแล้วนะนี่นะ นี่แป๊บนึงนะนี่ไม่แจ่มนี่แจ่มนะนี่เป็นสีนี้ไปแล้วนะนี่นะโอ้โหดูหน้าด้านในนะ ดูว่านนะครับผมว่านเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่ไม่ค่อยเจอนะว่านเก่าๆแบบเนี้ย เนี่ยดูมือชัดๆนะว่านเก่าๆขึ้นเป็นเม็ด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 เลยนะนี่ อันนี้เป็นหลังครับผม นี่แบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะนี่โอ้โหดูไข่ขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะนี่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 แบบนี้นะ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่500ครับผมเปิดไป500นะองค์ที่18ต่อไปองค์ที่19องค์ที่19นี่ได้หลวงปู่ทิมเสียนโตมาครับผมอันนี้เขาเรียกเสียนโตเสียนโตหรือเปล่าแบบนี้ครับผมนี่แบบนี้มีข้างหลังมีจีวรฝังแบบนี้นะมีจีวรฝังแบบนี้ด้านหน้าก็เป็นรูปแบบนี้ครับผมนี่นั่งแบบนี้ นี่หลวงปู่ทิมนะครับผมหลวงปู่ทิมนี่ องค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเปิดไว้400นะองค์ที่19ต่อไปองค์ที่20 20นี่ผมเหมาพระมานี่ได้นี่มาหนึ่งองค์นี้อันนี้เป็นหลวงพ่อทบฐานสูงนะครับผมเป็นฐานสูงเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลี่ยมใช้นะเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะหนูคนเลี่ยมฝีมือนะครับเนี่ยเลี่ยมสวยๆแบบนี้แต่พระเก่านิดนึงนะไอ้กรอบเก่าหน่อยนึงนะพระเก่าๆกรอบก็เก่า แบบนี้ครับผมนี่เส้นแตกนี่ขึ้นชัดเจนเลยนะ องค์นี้องค์ที่20นะองค์ที่20องค์นี้ผมเอา500นะครับผมเปิดไว้500นะหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานสูงนะครับผมเอา500ครับผม นี่ใครสนใจเนี่ยปิดได้นะครับผมองค์นี้องค์ที่30เอ้ยขอโทษทีองค์ที่20ต่อไปองค์ที่21 21นี่เอาเป็นอันนี้แล้วกันนี่อันนี้เป็นพระคงครับผมพระคงออกจะสีดำๆนะอันนี้ปิดทองมีปิดทอง มีปิดทองทาทองปิดทองแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้คมๆเลยนะโพคมๆเลย โพคมๆชัดๆเลยนะนี่นะเดี๋ยวผมให้ส่องให้ดูด้านนี้ นี่โพคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมว่า400หลังตันนะหลังตันเอา400ครับผม แบบนี้เอา400บาทนะองค์ที่20 21 22ต่อไปองค์ที่22 22นี่เป็นพระวัดเกศชโยครับผมอันนี้ไม่รู้ที่ไหนครับไม่รู้ออกที่ไหนองค์นี้ผมเอาที่400ครับผม วัดเกศชโยไม่รู้ออกที่ไหนเอา400ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้ เอาที่400นะครับผมนี่เก่าๆแบบนี้เอา400นะองค์นี้องค์ที่22นะครับผม นี่เอา400นะครับผมเอา400ต่อไปองค์ที่23 23นี่เป็นพระปิดตาปิดตาหลวงปู่โตะ ปิดตาหลวงปู่โตะนี่ไม่รู้เนื้ออะไรนะครับผมนี่เป็นเนื้อผงเกสรหรือเปล่าแบบนี้ เป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมแบบนี้นะ นี่แบบนี้ครับผมองค์นี้ผมเอา400บาทนะครับผมเอา400บาทนะ อันนี้เป็นแบบนี้นะเป็นย่นเป็นหนังช้างเลยนะความเก่าของว่านนะ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่23ต่อไปองค์ที่24 24นี่เอาเป็นหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นกรอบหลังตันนะครับผมเป็นกรอบเงินหลังตันแบบนี้นะอันนี้กรอบเงินนะครับผมกรอบเงินหลังตันนะครับผม เดี๋ยวผมแกะผ้าให้ดูนะครับผมองค์นี้สวยๆเลยนะ องค์นี้ขายพร้อมกรอบเลยนะขายพร้อมกรอบ ขายพร้อมกรอบนี่ผมเอาที่ 1,500ครับผมกรอบเป็นหลังตันนะครับผมหลังตันนะกรอบขัดเงานะ ขัดเงาหลังตันนะครับผมขัดเงาหลังตันแบบนี้นะนี่นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นิยมเลยนะนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่ 1,000 กับ 500นะ1,500นี่มีกรอบเงิน1ใบนะครับผมกรอบเงินเนี่ยเป็นตลับนะครับผมเป็นตลับหลังตันนะเป็นตลับหลังตันแต่ว่าหลังตันเนี่ย มันเป็นขัดเงานะครับผมเป็นขัดเงาเขาเรียกขัดเงานะครับผมแบบนี้ ขัดเงาแบบนี้นะนี่นะสวยๆเลยนะขึ้นคอได้เลยนะ นี่องค์นี้ผมเอาที่ 1,500 บาทครับผมองค์ที่24ต่อไปองค์ที่25นี่เอาเป็นอันนี้เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผมนี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่แบบนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกที นี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะนี่องค์นี้ผมเอาที่500 บาทนะครับผมเอา500นะคมๆเลย คมๆมีบ่ามีอะไรแบบนี้นะนี่มีบ่าแบบนี้ นี่เอาที่500นะครับผมเอา500 บาทนะองค์นี้องค์ที่25ต่อไปองค์ที่26 26นี่เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดองค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่งนะนี่นะนี่แบบนี้นะอันนี้ไม่ได้ทำความสะอาดนะอันนี้ไม่ได้ปัดฝุ่น ว่าไม่ปัดปัดซะหน่อยนะมันเป็นฝุ่นนะเดี๋ยว จะได้ส่องให้เห็นชัดๆนี่แบบนี้เอาองค์นี้ผมเอาที่ เบาๆก็แล้วกันเอา400ครับผม เอา400 บาทนะครับผมเอา400 บาท เอา400 บาทนะองค์นี้องค์ที่26นะครับผมเอา400นะครับผมแบบนี้ นี่แบบนี้เอา400นะครับผมต่อไปองค์ที่27นะครับผม27นี่เอาเป็นเหรียญนะ อ้าวดึงไม่ออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ดึงไม่ขึ้นครับผม ต่อไปองค์ที่27นะครับผม27นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขแบบนี้นะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขหูเชื่อมแบบนี้นะครับผมนี่หูเชื่อมแบบนี้นะนี่ดูเอานะเป็นเนื้อขาวๆนะครับผมเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้ ไม่เงินก็ปากกาแหละครับผมนี่แบบนี้นะดูเอานะครับผม เหมามาไม่การันตีกันแล้วกันครับผมเอาที่ว่าเอา500ก็แล้วกันเอา500 บาทครับผมนี่ที่สวยเลย ต่อไปองค์ที่27เอ้ย28ครับผม28นี่เอาเป็นอันนี้นี่เป็นพระปิตาครับผมพระปิตาหลวงปู่ทิมครับผมองค์นี้ผมเอา400ครับ ปิตาปู่ทิมองค์นี้เอา400ครับผมเอา400องค์นี้เอา400 บาทนะหลวงปู่ทิมนี่แบบนี้ครับผมเอา400 บาทนะเอา400ครับผมหลังพลอย เอา400 บาทองค์ที่28ต่อไปองค์ที่29 29นี่เอาเป็นพระสมเด็จดีกว่าเนอะ29นี่เป็นพระสมเด็จองค์นี้นี่29เป็นพระสมเด็จองค์นี้เอาที่400ครับผม พระสมเด็จองค์นี้เอา400นะลงรักปิดทอง เอาที่400 บาทนะองค์ที่29นะครับผมนี่29แบบนี้นี่สวยๆแบบนี้เลย เอาที่400นะครับผมองค์ที่29แบบนี้ ต่อไปองค์ที่30นี่เป็นเหรียญหลวงปู่โตนะครับผมเหรียญหลวงปู่โตนะเหรียญรูปไข่หลวงปู่โตนะครับผม นี่เหรียญรูปไข่นะนี่นะแบบนี้นะอันนี้ปี19ครับผม เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อก่อนแล้วก็ดูหน้าก่อนนี่ดูหน้าดูเนื้อนี่นี่หน้าคมคม ดูเนื้อชัดๆ องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเปิดไป500นะเนื้อขาวๆแบบนี้ปี19นะ ปี19แล้วครับผมเอา500นะนี่แบบนี้ นี่เอา500ครับผมต่อไปองค์ที่3 เบ็ด3 เบ็ดนี่เอาเป็นหลวงพ่อทาครับเป็นรุ่นแรกนะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก แบบนี้เป็นรุ่นแรกนะหล่อรุ่นแรกนะครับผมยันคมๆเลยนะยันคมๆเป็นแท่งๆแบบนี้เนี่ย ยันคมๆแล้วเป็นแท่งๆแบบนี้นี่คมๆแล้วเป็นแท่งๆแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับผมองค์นี้ผมเอา400นะครับผมองค์นี้เอา400นะองค์ที่31ต่อไปองค์ที่32 32ในพระสมเด็จสองหน้ามานี่แบบนี้มเหสวนพระสมเด็จมเหสวน สมเด็จสองหน้าแบบนี้นะเนื้อจะจัดเลยนะนี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400บาทนี่ เอาที่400บาทนะครับผมเอา400นะแบบนี้เอา400นะครับผมองค์ที่32เอา400บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่33นะครับผม33นี่เป็น หลวงปู่เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดแต่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับผมหลวงปู่ทวดแต่เป็นพิมพ์พระรอด เก่าๆแบบนี้นะนี่นะนี่เก่าๆแบบนี้เลย พิมพ์พระรอดเก่าๆแบบนี้ครับผมนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเปิดไว้400นะ องค์นี้เปิดไว้400บาทนะครับผมนี่เป็นพิมพ์พระรอดนะ ต่อไปองค์ที่34นะ34นี่เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับผมเป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มแบบนี้นะ นี่เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับผมนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอา400เหมือนกันนะเอา400นะครับผมใครชอบเนื้อแบบนี้ปิดไปนะนี่นะ นี่ใครชอบเนื้อแบบนี้ปิดได้เลยนะครับผมใครชอบเนื้อแบบนี้ปิดได้เลยนี่แบบนี้นะครับผมนี่ดูเนื้อนะครับผม ไม่มีบิ่นนะครับผมไม่มีบิ่นนะนี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่34ต่อไปองค์ที่35 35นี่เป็น ผงสุพรรณหน้าแก่ครับผมผงสุพรรณหน้าแก่องค์นี้เอา400นะผมเปิดเอา400ครับผมอันนี้ดูก่อนครับผมนี่ดูรอยนิ้วมือดูไขว่านไขดินไขว่านอะไรนี่นะนี่นะ นี่แบบนี้ นี่แบบนี้ องค์นี้คมๆเลยนะคมๆจะจัดแบบนี้เลย นี่ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400นะองค์ที่35ต่อไปองค์ที่36ต่อไปองค์ที่36นะครับผม36นี่เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนี่เป็นปี97นะครับผมนี่น่าจะเป็นรุ่น เขาเรียกพิมพ์อะไรกรรมการหรือพินัยกรรมอะไรประมาณนี้ครับผมนี่แบบนี้นะ นี่นะดูเนื้อว่านแตกๆล้าวๆลานๆแบบนี้นะแตกๆล้าวๆลานๆแบบนี้ นี่นะดูไข่ขาวๆนี่นวลๆนี่นะองค์นี้เอาเบาๆนะเอาเบาๆองค์นี้เอาที่400ครับผมเอา400นะครับผมนี่ปิตาไอ้ไม่ใช่ปิตาหลวงปู่ทวดครับผมหลวงปู่ทวดเก่านะเอา400ต่อไปองค์ที่37นะครับผม37นี่เอาเป็นเต่าแล้วกันเอาเป็นเต่าหลวงพ่อเงินครับผมเต่าหลวงพ่อเงินบางคาไอบางลายครับผม เต่าหลวงพ่อเงินบางลายองค์นี้ชัดเจนมากเลยนะนี่นะนี่ดูตัวท่านนะครับผม ดูตัวท่านเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่นะ นี่แบบนี้ ขี่เต่าแบบนี้ครับผมขี่เต่าเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้นะนี่มียันมีอะไรครบครับผม นี่เท้าเต่าเนี่ยนี่คมมากเลยนะองค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเปิดไว้400นะองค์ที่37ต่อไปองค์ที่38 38นี่เอาเป็นเหรียญครับผมเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้เป็นเหรียญออกจะเจาะขาวๆแบบนี้นะ เดี๋ยวใส่เขาใส่ถุงซีลไว้นะเดี๋ยวเอาออกก่อน เจ้าของเขาใส่ถุงไว้นะครับผมองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวๆเหมือนเงินแบบนี้นะครับผม นี่ใครดูก็ชอบก็ปิดไปนะครับผมนี่แบบนี้นะ อันนี้ผมวัดใจมานะครับผมก็วัดใจกันมาเนื้อสีขาวๆแบบนี้นี่แบบนี้ นี่แต่องค์นี้เป็นพิมพ์บล็อกแตกเหมือนกันนะดอกจันแตก นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันนะผมเอา500นะ เอา500 บาทนะองค์ที่38ต่อไปองค์ที่39 39เป็นหลวงพ่อทวดเนาะหลวงพ่อทวดพิมพ์นี้เนี่ยไม่ค่อยเจอเนี่ยพิมพ์นี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์นี้ผมเอาที่500นะครับผม องค์นี้องค์ที่39นะนี่ทอทหารทอจุด อันนี้ทอแล้วก็มีจุดนะครับผมมีทอแล้วก็มีจุดแบบนี้ ทอจุดทอจุดทอจุดนี่หลังเป็นแบบนี้องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมองค์ที่39เอา500ครับผม ต่อไปองค์ที่40นี่เอาเป็นอันนี้เหมือนกันเป็นหลวงพ่อทวดดีกว่าเนาะเป็นหลวงพ่อทวดองค์นี้ก็สวยนะหลวงพ่อทวดก็องค์นี้ก็สวยมากเลยนะอันนี้เป็นบล็อกเสาอากาศนะครับผมเป็นบล็อกเสาอากาศที่สวยนะครับผมนี่ดูคมๆเลยนะนี่น่าสะสมนะครับผม นี่ได้มาใหม่เลยนะนี่ดูทอทหารชัดๆเลยนี่ครับผม องค์นี้ผมเอาที่500เหมือนกันนะนี่บล็อกเสาอากาศนี่แบบนี้ เอาที่500นะครับผมองค์ที่40นะเอาที่500ครับผมต่อไปองค์ที่41 41เนี่ยเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้นะครับผมไม่รู้สร้างที่ไหนนะครับผมนี่ เด็กเหล็กอะไรเนี่ยเหล็ก นี่แบบนี้ครับผมอันนี้รวย อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะ อันนี้เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมนี่น่าจะเป็นหลวงปู่นาคสร้างนะครับผมแบบนี้น่าจะเป็นปู่นาคสร้าง นี่แบบนี้นะที่สวยเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อเก่าๆแบบนี้องค์นี้ผมว่า400ครับผมสมเด็จพุทธจารย์โตองค์นี้ผมว่า400นะมียันแบบนี้ ต่อไปองค์ที่42 42นี่เอาเป็นเหรียญ อันนี้ก็ได้ครับผมนี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นเฉลิมพลท่างครับผม นี่ตอกเท้าชิงนะครับผมองค์นี้ผมเอา400ครับ นี่ตอกเท้าชิงนี่ผมเอา400 บาทนะ400ครับผมนี่ เอาที่400 บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่42นะต่อไปองค์ที่43 43นี่ผมได้ท่ากระดานพิมพ์เล็กนะครับผมท่ากระดานพิมพ์เล็กแบบนี้ นี่ดูสนิมแดงๆนะท่ากระดานพิมพ์เล็กแบบนี้นะนี่ องค์นี้มีปิดทองครับปิดทองเก่าๆฝังไปในเนื้อเลยนะนี่ทองนี่ฝังเข้าไปเลย องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมองค์เล็กนะเอา500ครับผม เอาที่500 บาทนะองค์นี้เอา500ครับผม ต่อไปองค์ที่44 44นี่เอาเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับผมเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะนี่เจ้าสัวปู่บุญ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนี่นะนี่นะนี่มีจานแบบนี้นะนี่องค์นี้ผมเอาที่เอาเบาๆก็แล้วกันครับผมเอาเบาๆองค์นี้เอาที่เท่าไหร่ดีเอา400ดีกว่าเนาะเอา400ครับผม เอา400 บาทนะองค์ที่44ต่อไปองค์ที่45 45นี่เป็นจอบหลวงพ่อไป จอบหลวงพ่อไปองค์นี้ผมก็เอา400เหมือนกันนะนี่ดูเนื้อนะเนื้อเก่าๆเลยนะนี่ด้านหลัง นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นี่มีขีดอะไรขึ้นชัดเจนนะแล้วก็มีด้านหน้า ด้านหน้าจะประมาณนี้ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400 บาทนะองค์ที่45ต่อไปองค์ที่46 46นี่เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อดิ่งหลวงพ่อดิ่งนี่หลวงพ่อดิ่งนะหูเชื่อมนะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่ง เหรียญหลวงพ่อดิ่งคมๆแบบนี้เลยนะนี่ก็ไม่รู้เนื้ออะไรครับผมองค์นี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันไม่รู้เนื้อแต่ว่าขาวๆแบบนี้นะก็น่าจะตีเป็นเนื้อเดียว เอา คำใบ้ไปครับผม ต่อไปองค์ที่47 47นี่ไม่รู้ตะกรุดอะไรนะครับผมเป็นตะกรุดถักเชือกแบบนี้นะตะกรุดเก่าๆนะ ไม่รู้เป็นหลวงปู่ศุขหรือเปล่านะนี่แบบนี้เก่าๆเลยตะกรุดในเก่าๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะครับผมองค์นี้องค์ที่47นะนี่ตะกรุดแบบนี้เอาที่400ครับผม เอาที่400 บาทนะตะกรุดเนี่ยสวยดีนะเอา400ครับผม ต่อไปองค์ที่48 48เนี่ยเป็นพระง่างเกศโคดสักองค์เนาะองค์นี้พระง่างเกศโคดนี่เอา400ครับผมพระง่างเกศโคดเอา400นี่เอา400มันๆเลยนี่ องค์นี้เอาที่400นะครับผมเอา400 บาทนี่แบบนี้เลย เอา400ครับผม ต่อไปองค์ที่49 49นี่เป็นเหรียญนะครับเหรียญโบราณนะครับผมเหรียญโบราณอันนี้ปิดแล้ว ไม่เอาของไม่รับของนะครับผมนี่องค์นี้หลังแบบแบบนี้นะ ไม่เอาอย่าปิดนะครับผมไม่เอาอย่าปิด นี่มีรอยจานด้วยมั้ยเนี่ย องค์นี้เหรียญหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อชูหรือเปล่าแบบนี้ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ นี่ดูเอาครับผม องค์นี้ผมเอาที่เหรียญนี้ผมเอาที่500ครับผม เอาที่500 บาทนะต่อไปองค์ที่สุดท้ายครับผม องค์ที่50 50นี่เป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับผมเป็นขนอนเหนือแบบนี้นะ นี่นะแบบนี้นะเหรียญคมๆเลยนะเหรียญคมๆแบบนี้เลยองค์นี้เอา500นะครับผม เอา500 บาทนะครับผมเอา500นี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่เอา500นะครับผมเปิดไว้500 บาท หมดแล้วครับผมวันนี้หมดแล้วนะวันนี้หมดแล้วครับผมวันนี้ผมพงพันธ์พระเครื่องก็มีลงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็เอามาลงเพียงเท่านี้ก่อนผมจะลงทุกวันเวลา5 โมงเย็นนะครับผมพี่ๆเข้ามาแล้วก็มาเลือกมาชมกันเลยนะชอบองค์ไหนก็ปิดไปครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะถ้าไม่ชอบองค์ไหนก็ผ่านไปนะครับผมวันนี้ผมพงพันธ์พระเครื่องขอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ